อันนี้นะคะตัวเครื่องนะคะให้เราเปิดปุ่ม on ไว้นะคะกด on เลื่อนไปที่ on นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นที่ Wi-Fi นะคะ ให้เลื่อนมาที่ Wi-Fi นะคะ พอเราเปิด on เสร็จแล้วนะคะ ให้เข้ามาที่ตั้งค่าของตัว iPhone นะคะ แล้วก็กดเปิด Wi-Fi ชื่อของตัว Wi-Fi เขาจะเป็น @MC แล้วก็ตามด้วยตัวเลข แบบนี้นะคะ พอได้เสร็จแล้วนะคะ ให้กดออก แล้วก็เข้ามาที่แอปพลิเคชัน พอแอปพลิเคชันเข้ามาที่แอปพลิเคชันเนี่ย มันจะขึ้นเป็นแบบนี้ One device be found click add ให้เรากดคลิก add ตรงนี้ได้เลย พอคลิกเสร็จแล้วนะคะ มันจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็คือตัวกล้อง ของตัว CB71 ค่ะ อันนี้คือวิธีการ add กล้องโดยการที่เราเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวเครื่องโทรศัพท์กับตัวเครื่องของกล้องเลยนะคะ แค่นี้ค่ะ